ตุ๊กซุ่มทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า SEEN นะคะสำหรับตุ๊กเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ คนเขาจะคิดกับเรายังไง พี่เหว่งเขาก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่หรอกตอนนั้น มันจะมีวิธีการอะไรได้บ้าง ที่สามารถช่วยคนคนหนึ่งมองตัวเองในด้านที่เขาชอบตัวเองได้มากขึ้น รู้สึกตื่นเต้น จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูไลน์ผลิตมาสก์หน้าของเรานะคะ มันเป็นจุดเล็กๆที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันรักตัวเองจังเลย Product ตัวนี้ใช้เวลา develop เกือบปี นี่ก็คือ Product สามตัวแรกภายใต้แบรนด์ SEEN นะคะ หลายคนอาจจะรู้จักตุ๊กในแง่ของแม่ของจินกับเรนนี่นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของช่อง Little Monster แต่วันนี้ตุ๊กจะมาพูดถึงอีก part หนึ่งที่อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชินตาหรือว่าเป็น part ที่ตุ๊กอะเพิ่งเข้ามาทำ ต้องบอกก่อนว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ทั้งเรื่องที่ตุ๊กมาพัฒนา Little Monster Product เรื่องของพัฒนาการเด็กแล้วก็อยากให้มี Product ใหม่ๆมากขึ้น รวมไปถึงที่ตุ๊กถอนหุ้นธุรกิจอาหารสำหรับเด็กนะคะมันมีหลายเรื่องมากอะสำหรับตุ๊กอะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ คือทุกครั้งเวลาตุ๊กทำแบรนด์อะตุ๊กจะตั้งต้นด้วยการที่จะขายอะไร สิ่งนี้ช่วยอะไรสำหรับลูกค้าได้บ้าง แต่ครั้งนี้เป็นอะไรที่แตกต่างไปเลย ตุ๊กซุ่มทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า SEEN นะคะ แต่แบรนด์นี้มีความแตกต่างจากสิ่งอื่นๆที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ตรงที่มันไม่ได้ตั้งต้นด้วยว่าตุ๊กจะขายสินค้าอะไร แต่มันตั้งต้นด้วยความคิดที่ว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ แล้วเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยรักตัวเอง หาความสุขค่อนข้างยาก มีความกังวลอยู่เยอะว่าถ้าเราเป็นตัวเองมากๆ คนเขาจะคิดกับเรายังไง แต่ในวันที่ตุ๊กค่อยๆเรียนรู้ตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดีกับตัวเองอะเราจะส่งต่อความรู้สึกดีเนี่ยไปคนรอบข้างได้ง่ายมากเลย ตุ๊กไปบอกพี่เหว่งคนแรกเลยตุ๊กบอกเขาว่าตุ๊กอยากจะทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะที่ทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกดีกับตัวเอง อย่างที่ตุ๊กรู้สึกดีกับตัวเองได้ คราวนี้มันเลยไม่ได้ตั้งต้นด้วยสินค้า แต่มันตั้งต้นด้วย mindset ที่ว่ามันจะมีวิธีการอะไรได้บ้าง ที่สามารถช่วยคนคนหนึ่งมองตัวเองในด้านที่เขาชอบตัวเองได้มากขึ้น แต่ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าจะทำสินค้าอะไร พอเราบอกพี่เหว่งปุ๊บพี่เหว่งเขาก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่หรอกตอนนั้น ก็มาจุดที่คิดชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์เนี่ยมาจากตุ๊กไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งและหนังสือเล่มนั้นนะมีประโยคหนึ่งที่บอกว่า I will make you feel seen ประโยคนี้มันทัดใจเราอะตุ๊กชอบคำว่า seen อะมันให้ความหมายและทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าเรามีตัวตน พอได้ชื่อปุ๊บก็มา step ต่อมาที่เป็นออกแบบโลโก้ คนที่ออกแบบโลโก้ให้ชื่อน้องแววนะคะ เป็นดีไซเนอร์ที่ตุ๊กรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราคุยกันอะเราเหมือนเราแลกเปลี่ยน positive energy ให้กันและกันตลอดเวลา แล้วเขาเป็นดีไซเนอร์ที่เขา get ตุ๊กอะก็เลยคุยกันว่าเออพี่อยากจะทำแบรนด์นี้นะ ความหมายของแบรนด์เป็นแบบนี้นะ การออกแบบโลโก้ใช้เวลานานมาก เพราะว่ามีการปรับไปมาตลอด มันเป็นอะไรที่มันมีความหมายแฝงอยู่ในตัวโลโก้ค่ะ คือ shape ของตัวโลโก้เนี่ยมันอาจจะเหมือนดาวนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ดาว มันคือสัญลักษณ์ของ reflection ที่ทำออกมาเป็น ทรี ดี เพราะว่าอยากจะให้เห็นในหลายด้าน คือเวลาเราส่องกระจกอะ่ะ มันก็จะมีแสงสะท้อนให้เห็นตัวเรา เราจะไม่เห็นตัวเราในด้านเดียว เราก็มีหลายมุม ก็เปรียบเหมือน reflection อะที่มันมีหลายด้าน แล้วไม่ว่ามันจะเป็นด้านไหนมันก็คือตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็มาถึงวันที่เราคิดถึง Product ตัวแรกภายใต้แบรนด์ SEEN ว่ามันจะเป็นอะไร ตุ๊กจำได้ว่าวันนั้นอะเป็นวันที่แบบ bad day มากๆสำหรับตุ๊ก ตุ๊กก็ขึ้นไปอาบน้ำล้างหน้า แต่ทันทีตุ๊กล้างหน้าเสร็จแล้วเงยหน้ามามองตัวเองอะตุ๊กก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวว่า ภายใต้วันที่มันชิบหายเนี่ย อย่างน้อยเราก็ยังมีผิวที่ดีที่ยังอยู่กับเรา ที่เราเห็นในหน้ากระจก Product ตัวแรกอะมันควรจะเป็นสิ่งที่ชัดเจน และสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากที่สุดสำหรับเราก็คือผิวของเรา นั่นก็เลยเป็นไอเดียของ Product ตัวแรก ก็คือวิตามินดูแลผิวภายใต้แบรนด์ SEEN นะคะ ขวดข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ packaging ก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน ทำไม packaging ถึงใช้เวลานาน เพราะตุ๊กอยากให้มันออกมาดีที่สุดอะแล้วเราก็มีdetail มากมายที่เราอยากจะสื่อสารออกไปอะมันก็เลยช้านิดนึง ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ SEEN นะคะ แล้วก็จะมีปั๊มแบบนูนด้านข้าง กิมมิคที่เราใส่เข้าไปอ่ะพอเปิดมามันก็จะเป็นประโยคที่ว่า love yourself one day at a time เปิดมาปุ๊บ ก็จะมีข้อความที่บอกว่า be there for yourself, be your own validation, and never forget to let yourself feel seen แกะมาก็จะเป็นขวดข้างในแบบนี้ แต่สิ่งที่ตุ๊กชอบมากที่สุดเลยนะก็คือตรงก้นของกล่องก็จะมีรูปหัวใจอยู่ด้วย มันเป็นจุดที่เราอยาก remind ผู้ใช้ว่ารักตัวเองนะ รักตัวเองนะ รักตัวเองนะคือวิตามินตัวนี้จะช่วยเรื่องฟื้นฟูและชะลอการเกิดริ้วรอย เวลาเราอายุเยอะแล้วว่าผิวเรามันจะมีความยืดหยุ่นน้อย เราก็มีการสูญเสียน้ำเยอะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องให้ผิวมีความยืดหยุ่นแล้วก็ลดการสูญเสียน้ำด้วย รวมไปถึงช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดด้วยนะคะ ลดการสร้างเม็ดสีผิว หนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ดนะคะ ทานได้ หนึ่ง เดือน มีการรับรองจากอย.แล้วก็ฮาลาลแล้วนะคะ ส่วนประกอบหลักจะมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดก็คือ astaxanthin ช่วยเรื่องการชะลอริ้วรอยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ผิวมีสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ช่วยลดการเมื่อยล้าของดวงตาแล้วก็เสริมสร้างการมองเห็นด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็น sea buckthorn ราชาแห่งผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่ช่วยในเรื่องชะลอวัย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดทำให้ผิวมีออร่าดูอ่อนเยาว์อีกทั้งยังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น ไลโคปีน มีน้ำมันรำข้าว วิตามิน อี ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังมีไนอาซินามายที่ช่วยปรับสมดุลให้ผิว แล้วก็ช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนด้วย มีทั้งหมดในนี้นะคะ พอได้ Product ตัวแรกแล้วนะคะ ก็มาถึง Product ตัวที่สอง ในตอนแรกเป็น Product ที่ดูเรื่องภายนอกผิวพรรณ พอมาเป็น Product ตัวที่สองเนี่ย เราอยากให้สิ่งเนี้ยช่วยในเรื่องจิตใจด้วย เลยกลายเป็น Daily Planner นะคะ ช่วยจัดระเบียบชีวิตแล้วก็จัดระเบียบใจให้เรา ทำไมถึงต้องเป็น Daily Planner ตุ๊กเป็นคนที่ขี้ลืมอะแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ต้องทำมากมายในแต่ละวัน ตุ๊กเลยเป็นคนที่มีนิสัยชอบจดอยู่แล้ว เราก็อยากได้สมุดจดที่ช่วยในเรื่องด้านจิตใจด้วย จุดประสงค์ที่ตุ๊กทำ Daily Planner เล่มนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ได้เพื่ออยากจะกดดันว่าเราต้องทำสิ่งที่มีทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จในวันนั้น แต่อยากจะให้มันเป็นเหมือนสิ่งที่คอยเตือนใจเราว่าเราไม่ต้องกดดันตัวเองหรือเฆี่ยนตีตัวเองมากเกินไปด้านบนก็จะให้เราวงว่าวันนี้เป็นวันอะไรเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะมีให้วงว่า my feeling this morning เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าในตอนเช้าเนี่ยเรารู้สึกยังไง มันจะช่วยออกแบบสิ่งที่เราต้องทำในวันนั้นเนี่ยให้สอดคล้องกับความรู้สึกที่เรามีในตอนเช้าได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนเช้าเรารู้สึกเหนื่อยมากเนี่ยเราคงไม่เขียน to do list แบบยาวเหยียด หรือสิ่งต้องทำเต็มไปหมด จะช่วยป้องกันให้ตัวเองไม่ burn out มากเกิน ต่อมาก็จะเป็น priorities นะคะ ตรงนี้มี สาม ช่อง ทำไมถึงมี สาม ช่อง เพราะส่วนใหญ่ถ้ามันเกิน สาม ช่องเนี่ยมันจะเยอะไปในวันนั้นๆ พอเราเขียนว่าสิ่งที่เราต้องทำที่มีความสำคัญจริงๆอ่ะคืออะไร มันจะทำให้เราโฟกัสได้ว่าเราควรจะต้องทำสิ่งเหล่านี้สามข้อนี้ให้เสร็จในวันนี้ก่อน ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ต้องทำในวันนั้นก็ได้เนี่ยมาเขียนใน to do list ได้ to do list ทำไมถึงมีแค่ เจ็ด บรรทัด เพราะถ้ามันยาวเกินไปมันกดดันตัวเราเหมือนกันนะคะ การที่มี to do list เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำ to do list ให้เสร็จในวันนี้ แต่หมายถึงว่าเราเขียนเพื่อเตือนเราให้ไม่ลืม ต่อมาก็จะเป็นตารางเวลาที่เราจะทำอะไรในแต่ละวัน ส่วนอีกด้านนึงเนี่ยจะมีไอคอนต่างๆ ที่อยู่ภายใต้หมวด take better care of yourself มีอะไรบ้าง เราดื่มน้ำ เรา take vitamins เราออกกำลังกาย เรา be more kind to myself เตือนใจเราว่าเราอย่าลืมนะทำสิ่งเหล่านี้ให้ตัวเองด้วย part นี้ตุ๊กชอบมากก็คือ daily habit that make you happy ก็คืออะไรที่เราทำในแต่ละวันที่เราชอบทำและทำให้เรามีความสุขก็ keep doing it ก็คือให้ทำบ่อยๆ เวลาเราทำสิ่งเล็กน้อยในแต่ละวันที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะ มันจะช่วยให้ความสุขโดยรวมของเราในวันนั้นมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ Today's gratitude อันนี้เป็นไอเดียของลูกนะคะ คือก่อนนอนเนี่ยตุ๊กจะชอบคุยกับลูกว่า วันนี้มีสิ่งอะไรที่เรารู้สึกอยากขอบคุณไหม หรือว่ามีสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่าดีจังที่เกิดวันนี้ ไม่ว่าวันนั้นน่ะจะเป็นวันแบบไหนอะถ้าเราจบวันด้วยความรู้สึกที่ดีอะวันนั้นก็กลายเป็นวันที่ดีได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ตุ๊กเรียนรู้จากการเขียน Daily Planner นะคะก็คืออะไรที่มันหนักอยู่ในใจเราอะเวลาเราเขียนมันลงมาบนกระดาษอะมันช่วยให้ใจเราเบาขึ้นด้วยนะคะ ต่อมาก็เป็น your safe space ให้เขียนระบายสิ่งที่แบบอาจจะอยู่ในใจเราเขียนมันออกมาให้รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถระบายและเขียนอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีใครตัดสินเรานะ ตอนจบของวันก็จะมี my feeling today ให้เราวงไปนะคะว่า at the end of the day เรารู้สึกยังไง part อื่นๆที่ใส่เข้าไปในเล่มนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เราสามารถ control ได้และสิ่งที่เรา control ไม่ได้ การเขียนสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยมันก็จะให้เราโฟกัสมากขึ้น ส่วนสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้เนี่ยเขียนออกมาก็จะทำให้เรา let it go หรือว่าปล่อยวางได้ง่ายขึ้น หน้าแรก ๆ ก็จะมีเขียนกำหนดวันว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราให้ตัวเองนะ มันมีหลายครั้งมากเลยที่เรามักจะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่อยว่างก่อน ซึ่งถ้าเราไม่กำหนดวันจริงอะวันนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นจริงนะส่วนใหญ่ ก็เลยเป็นที่มาของหน้านี้ที่จะบอกว่าวันนี้ของเดือนนี้ฉันจะให้ตัวเอง เรามาต่อที่ Product ตัวล่าสุดของแบรนด์ SEEN นะคะ Product ตัวนี้ใช้เวลา develop เกือบปี หลายคนอาจจะสังเกตเห็นว่าตุ๊กว่าเดินทางบ่อย คือเมื่อปีที่แล้วตุ๊กก็เดินทางไปไต้หวัน ปีนี้ตุ๊กก็เพิ่งกลับมาจากไต้หวัน เป็นเพราะ Product ตัวนี้ผลิตที่ไต้หวัน เราก็เลยต้องบินไปคุยกับ อาร์ แอนด์ ดี บ่อยนะคะ Product ตัวนั้นก็คือมาสก์หน้าภายใต้แบรนด์ SEEN นะคะ แกะออกมาจะซองหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทำไม Product ตัวที่ สาม ถึงคิดจะทำมาร์กหน้าขึ้นมา เรารู้สึกว่าเรามีวิธีรักตัวเองมากมาย แต่หนึ่งในวิธีหนึ่งมันเป็นจุดเล็กๆที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันรักตัวเองจังเลย relax จังเลยเนี่ย ก็คือมาร์กหน้า แล้วก็เป็นคนที่ชอบมาร์กหน้ามาก มันจะมีประโยคที่บอกกับตัวเองเสมอเลยก็คือเวลาที่เราอยากจะแสดงความรักต่อหน้าของเรา นั่นก็คือเวลาที่เรามาร์กหน้าตัวเอง ตัวนี้ทำไมถึงใช้เวลา develop นานมาก คือจุดเริ่มต้นมาจากที่ตุ๊กคุยกับ อาร์ แอนด์ ดี ว่าปัญหาของผิวหน้าที่ตุ๊กเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง ตุ๊กรู้สึกว่าทุกครั้งที่นอนดึกเครียด แม้กระทั่งเราทาโลชั่น ทามอยเจอไรเซอร์เนี่ยหน้าเราก็ยังมีความแห้ง ตุ๊กก็เลยคุยกับ อาร์ แอนด์ ดี ว่าตุ๊กอยากได้มาร์กหน้าที่งัดหน้าพังให้มันฉ่ำขึ้นมาได้ วันที่ตุ๊กบินไปที่ไต้หวันแล้วก็ดูโรงงานเรารู้สึกว่ามันมีความละเอียด in detail แล้วก็ professional ด้วย รู้สึกตื่นเต้น จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูไลน์ผลิตมาร์กหน้าของเรานะคะ ทางโรงงานที่เราใช้เนี่ยเป็นโรงงานชื่อ ที ซี ไอ คือทาง ที ซี ไอ เนี่ยเขาจะมีศูนย์วิจัยเป็นของเขาเอง นักวิจัยเขาเนี่ยจะนำสารสกัดจากธรรมชาติมาพัฒนาเป็นสินค้า โดยที่เขาจะดึงคุณประโยชน์ที่สำคัญของสารสกัดจากธรรมชาตินั้นๆเนี่ยมาใส่ในตัว Product และสิ่งที่ตัวให้ความสำคัญมากก็คือเราอยากใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เขาก็จะมีศูนย์วิจัยว่าเขาจะสกัดสารจากธรรมชาติพวกนี้ยังไง ให้มันออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวดีต่อผิวดีต่อตัวเรามากที่สุด มันก็เลยเป็นที่มาของมาร์กหน้าตัวนี้นะคะ ในระหว่างทางที่ทดลองสูตรกับ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ ตุ๊กก็ลองใช้มาร์กหน้าหลากหลายแบบ ลองใช้แบบแทบจะทุกวัน นี่เราอยากได้ความฉ่ำมากกว่านี้ อันนี้เราอยากได้ผ้าที่มันมีความละเมียดละไมอ่อนโยนต่อผิวมากกว่านี้ เราก็จะปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ที่มันใช้เวลานานเพราะว่า into detail มากๆ material ที่ใช้ แล้วก็ไซส์ที่เราใช้ว่ามันแนบหน้าเราแค่ไหน ซึ่งสารสกัดหลักจากธรรมชาติในมาร์กหน้าตัวเนี้ยก็คือ Green Caviar ตัว Green Caviar จะช่วยในเรื่องเปิดเซลล์ผิวแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ผิวก็จะฉ่ำแข็งแรง สารสกัดตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกฟิก เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ผลไม้ชนิดนี้จะช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระ ต่อต้านการสร้างกระบวนการที่ทำให้เราแก่กว่าวัย ความรู้สึกหลังการใช้เนี่ยต้องรู้สึกว่าผิวมันฉ่ำมากๆ มันเหมือนเราเข้าสปาที่บ้านอะเย็นสบายสดชื่นมากๆเลย ทำเองใช้เองซื้อเองนะ จริง no ตุ๊กไม่ได้ทำเอง โรงงานทำนะคะ
มันจะเปิดซองขึ้นมา เสร็จแล้วก็ลงไปหย่อนไอตัว essence เข้าไป เสร็จแล้วก็ทำการซีลปิด พอซีลปิดปุ๊บ ตรงเนี้ยค่ะจะมีหัวพ่นวันเดือนปีที่ผลิตอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะพ่นแบบนี้เสร็จเลย
คือตรงเนี้ยมันจะมีที่ชั่งน้ำหนัก ถ้าอันไหนที่มันแบบน้อยหรือมากไปมันก็จะหล่นมาตรงนี้
นี่ก็คือ Product สามตัวแรกภายใต้แบรนด์ SEEN นะคะ เดี๋ยว Product ตัวที่ สี่ ตัวที่ ห้า ก็จะตามออกมา ซึ่งตอนนี้ยังบอกไม่ได้แต่อยู่ในช่วง develop อยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กัน เพราะตุ๊กรู้สึกว่าคนที่จะดูแลตัวเราได้ดีที่สุด แล้วก็รักตัวเองได้มากที่สุดก็คือตัวเราเอง และในวันที่เราเริ่มรักตัวเองแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปบอกใครหรอกว่าเรามีความสุขหรือเปล่า เพราะมันสามารถเห็นได้ด้วยตาเราเองเลยอะรัศมีแห่งความสุขมันจะแบบเบ่งบานออกมาเอง ใครสนใจอยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปตามได้ที่ช่องทางต่างๆ ที่ตุ๊กแปะไว้ให้ในตรงนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะแบรนด์ตัวเอง SEEN แสงส่องพอดีเลยอะแสงความสุข ใช่ป่ะร้อน